ข่าวด่วนต้องฟังกับยุคลวิเศษสังนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับทำการแจ้งเข้ามาว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อีก เก้า คนแต่ยังไม่ได้ให้รายละเอียดนะครับว่าทั้ง เก้า คนนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไรจนเกิดคำถามว่าสุพรรณบุรีจะกลายเป็นคลัสเตอร์กลุ่มใหม่หรือไม่แล้ว ขั้นตอนของการติดเชื้อนั้นเริ่มต้นจากตรงไหนอย่างไรนะครับจนกระทั่งจากการสืบสวนสอบสวนโรคในวันนี้ทางจังหวัดสุพรรณบุรีโดยท่านผู้ว่าได้ทำการแถลงออกมาเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับยืนยันนะครับว่าสุพรรณบุรีนั้นไม่ใช่คลัสเตอร์กลุ่มใหม่อย่างแน่นอนเพราะจากการสืบสวนสอบสวนโรคพบว่าทั้งเก้าคนนั้นติดโควิดภายหลังจากการไปท่องเที่ยวแพ แบบปิดนะครับสามวันสองคืนสามวันสองคืนท่องเที่ยวแพแบบปิด ที่จังหวัดกาญจนบุรีก็คงจะเป็นลักษณะของการไปเที่ยวล่องแพนะครับเพราะอะไรครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนั้นให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่านอกเหนือจากทั้งเก้าคนที่ติดเชื้อเนี่ยยังมีอีกสองคนครับ มีอีกสองคนที่ติดเชื้อแต่ไม่ใช่คนจังหวัดสุพรรณบุรีแต่ร่วมกันไปเที่ยว ที่แพคณะนี้ด้วยก็คือคนที่จังหวัดนนทบุรีอีกสองคน มีคนที่จังหวัดนนทบุรีอีกสองคนติดโควิดคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็หมายความว่า ทั้งหมดทั้งหมดไปเที่ยวที่แพมา แพแบบปิดสามวันสองคืน แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านเก้าคนกลับสุพรรณ ส่วนอีกสองคนกลับนนทบุรี เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าถ้ามันเริ่มมาจากสุพรรณบุรีคนที่ไปเที่ยวแพตรงนี้ก็ต้องไม่ติด ที่มาจากนนทบุรีแต่นนทบุรีติดด้วยเพราะนั้นจึงสันนิษฐานว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ว่าต้นตอนั้นเกิดมาจากการไปเที่ยวแพในระบบปิดที่ว่าเพราะอีกสองคนติดเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดแต่ข้อมูลที่ผู้ว่าแถลงเนี่ยน่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องครับ มีอยู่คนเดียวครับไม่ติดเชื้อไม่ติดนะฮะคือสรุปเนี่ยเข้าไปกันทั้งหมดสิบ สิบ เก้าบวกสองก็เป็นสิบเอ็ดเข้าไปกันทั้งหมดสิบสองคน เข้าไปกันทั้งหมดสิบสองคน ติดมา กลับมาที่สุพรรณเก้ากลับไปที่นนทบุรีสอง ติดสิบเอ็ดหมายความว่าสิบสองคนไม่ติดคนเดียว จากการสืบสวนสอบสวนโรคปรากฏว่าทราบว่า ไอ้คนที่ไม่ติดเนี่ยคือคนไม่กินเหล้า อันนี้เอาจากการสืบสวนสอบสวนโรคนะฮะ เพราะทั้งหมดเนี่ยคงจะสนุกสนานกันบนแพคงมีการร้องรำทำเพลงสนุกสนานกินเหล้าอยู่ในวงเดียวกันแต่คนนี้ไม่กินเหล้าก็อาจจะไม่รู้ล่ะครับว่าเขาไปอยู่ตรงไหนอย่างไรแต่พอไม่กินเหล้าปุ๊บเขาไม่ติดโควิด เขาไม่ติดโควิดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนจำนวนมากมาอยู่ในสถานที่เดียวกัน สิบสองคนติดไปสิบเอ็ดแต่พออีกคนหนึ่งเขาคงเว้นระยะห่างไม่สัมผัสหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ติดโควิดก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นเครื่องเตือนใจคนไทยทั้งประเทศว่าเรายังคงประมาทกับโควิด สิบเก้า ไม่ได้เลยนะครับ